สวัสดีค่ะ นะคะ ก็ครูสุนันท์เช่นเคยนะคะพบกันอีกแล้วนะคะก็วิชาภาษาไทยเหมือนเคยนะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องโรงเรียนน่าอยู่นะคะมันจะมีเนื้อหาที่แตกต่างไปจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราก็มาติดตามกันในคลิปเลยว่ามันมีเนื้อหาอะไรกันบ้างนะคะสวัสดีค่ะอ่ะ ตอนนี้คลิปนี้นะคะนักเรียนนักเรียนก็หยิบหนังสือแบบฝึกหัดนะเล่มเดิมนั่นแหละเล่มสีชมพูนั่นแหละค่ะนักเรียนนะคะแล้วนักเรียนก็เปิดไปเลยหน้าที่ เอ่อ ยี่สิบ ยี่สิบสี่นะคะกิจกรรมที่สิบเก้านะคะเขียนคำจากภาพมันก็ต่อเนื่องกันนะคะนักเรียนถามว่ามันมีคำศัพท์เนี่ยอยู่ในเรื่องของโรงเรียนน่าอยู่นั่นแหละนักเรียนนะคะอย่างภาพที่หนึ่งเนี่ย นะคะ มันก็ต่อเนื่องมาจากในเนื้อหานั่นแหละ มันเป็นถุงนะคะ เราก็เขียนคำใต้ภาพว่าถุง ถออุงอถุง ภาพที่สองเป็นแก้วน้ำเราก็เขียนว่าแก้วน้ำนะคะ ภาพที่สาม ก็เป็นภาพอะไรคะ กระดานดำใช่ไหมนะคะภาพที่สี่นักเรียนดูสิเป็นอะไรน่าจะเป็นส้วมเนาะหรือไม่ก็ห้องน้ำนะคะสามารถที่จะเขียนได้ นะคะเราก็ดูจากภาพเนี่ยแล้วเราก็เขียนลงไปว่ามันคืออะไรนะคะภาพที่สุดท้ายเนี่ยที่มีเสื้อแล้วมีจุดจุดจุดเนี่ยแสดงว่าเสื้อพวกนี้มันเป็นยังไงคะสกปรก เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเขียนคำศัพท์ให้ตรงกับใต้ภาพอันนี้อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่จะให้นักเรียนทำนะคะในเล่มสีชมพูของนักเรียนนะคะนักเรียนก็เขียนคำศัพท์ลงไป หลังจากที่นักเรียนเขียนคำศัพท์ลงในนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็มาดูในตารางมันจะมีตัวอักษรต่างๆภาพแรกที่นักเรียนใส่ไปก็คือถุงใช่ไหมคะ นักเรียนก็มาหาคำศัพท์เลยคำว่าถุงเนี่ยอยู่ตรงไหน นะคะทีนี้ครูก็เห็นแล้วล่ะ ว่าถุงเนี่ยคือถอถุงสระอุงองูเราก็จะใช้ดินสอเนี่ยมาวงกลมรอบคำศัพท์ที่เขียนว่าถุงก็ต้องมีพยัญชนะคือถอถุงสระคือสระอุตัวสะกดคืององูนะคะ ต่อไปเป็นภาพที่สองก็คือแก้วน้ำเราก็มาหาในตัวพยัญชนะคำว่าแก้วน้ำเนี่ยอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดู สระแอ กอแอ วอแก้วไม่โท แก้ว นออำนามไม่โทน้ำ นักเรียนต้องหาเองนะคะ พยายามหา มันจะมีอยู่จากภาพเนี่ยว่ามีอะไร มันก็จะมีในเนี้ยนักเรียนนะ อย่างเช่นเสื้อเนี่ยมันเป็นยังไงมันสกปรก นักเรียนก็ต้องไปหาคำว่าสกปรกนะ นะ นักเรียนลองสังเกตดูคำว่าสกปรกเนี่ยจะอยู่ในแนวนอนบรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ สกปรกแล้วเราก็วงรอบคำว่าสกปรกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ยาก มันเป็นแบบฝึกหัดที่ต่อเนื่องจากเรื่องโรงเรียนน่าอยู่นะคะ ในเมื่อเราอ่านเรื่องแล้วเนี่ยเราก็ต้องจำเนื้อเรื่องให้ได้ว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีแบบฝึกหัดอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดเหมือนกันนะคะสองแบบฝึกหัดอันนี้แต่มันสัมพันธ์กันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะคะ